ค่ะสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะคะ พบกับช่องป้าจอยเกษตร ห้า G คือเก่านะคะ ในแปลงนี้เป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืช ครั้งที่สองมื้อเช้านี้เองค่ะพี่น้องคะ นี่ค่ะ อายุได้ สี่สิบ วันแล้วนะคะ ประมาณ สี่สิบ วันถ้าจำบ่ผิดนะพี่น้องบ่ได้จดไว้นะคะ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ก้านจะขาวค่ะพี่น้อง แต่ว่าสายพันธุ์นี้เพิ่นมักกูดเด้ เพิ่นมักยอดหยิกยอดด่างค่ะพี่น้องคะโอ้ ตัวนี้สีหาแหนงเลย เจอสีหาแหนงแหละเด็ดออกเลยเด้อพี่น้อง ในคลิปนี้ป้าจอยเกษตร ห้า G มาอธิบายเกี่ยวกับมันสำปะหลังฉีดพ่นสารกำจัดวัชพืช กี่ครั้งถึงได้เก็บผลผลิต ตัวนี้สองครั้งแล้วค่ะพี่น้อง คาดว่า คาดว่าจะได้อยู่สักประมาณสามครั้งหรือสี่ครั้งด้วยกัน เพราะว่ามันสำปะหลังของเฮาเนี่ย จะบ่คุ้ม เพิ่นจะบ่คุ้มหญ้า แตกต่างกันกับข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดฉีดแค่ครั้งสองครั้งก็ได้เก็บผลผลิตแล้ว แต่ว่ามันสำปะหลังของเฮาเนี่ยสามครั้งสี่ครั้ง ปีนี้จักเป็นจั่งใดดอกพี่น้อง ฉีดยาบ่ตายเลย แปลงนี้ตายดีอยู่แต่ว่าแปลงแปลงมื้อเช้านี่ป้าจอยบ่ได้ถือโทรศัพท์ไปถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งโหโคกฉีดยาไปตายแต่พออันยอดของเพิ่นที่นี่พอฝนตกมา งามกว่าเก่าค่ะพี่น้องคะปีนี้เฮ็ดยากแรงผู้ใดเฮ็ดง่ายเม่นถ่ายเม่นคุยกันแหน่เด้อพี่น้องปีนี้เป็นจั่งใดน้อพี่น้องของเฮาฉีดสารกำจัดวัชพืชดีบ่น้อผู้ใดก็จ่มอยู่ค่ะพี่น้องปีนี้รู้สึกว่าจะจะเป็นการฉีดสารกำจัดวัชพืชที่หญ้าบ่ตาย อาจจะเป็นเพราะว่าเฮาใส่น้อย หรืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นน้ำยาหรือเปล่า ตัวนี้เฮาก็บ่รู้คือกัน ได้ฉีดซ้ำหลายเทื่อเดะถ้าฉีดบ่ตายค่ะพี่น้อง ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นะคะโอ้ยฝนมาแล้วค่ะพี่น้องคะใบกำลังจะงามพอดีเลยค่ะ แต่ว่าตรงที่กูดก็มีเด้อพี่น้อง ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า เพิ่นมักกูดนะคะ นี่ค่ะ กูดใบหยิกหยองเลยค่ะพี่น้องเฮ็ดจั่งใดน้อจั่งสิแก้ได้บัดทีนี้คงจะปล่อยไปตามธรรมชาติ แต่ว่าบางต้นเพิ่นก็งามอยู่ค่ะ นี่อย่างเช่นตัวนี้ใบเพิ่นก็งามๆค่ะพี่น้อง มันก็จะมีบ้างกูดบ้าง ใบก็งามบ้าง ปนปะปนกันไปเนาะถ้าจะว่าไปว่า ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า มักกูด นี่ก็บ่แม่นเด้พี่น้อง ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ก็กูดคือกัน จักเป็นนำหยังค่ะ เดี๋ยวป้าจอยพาไปเบิ่งอีกแปลงหนึ่งเป็นแปลงของ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นะคะ ซึ่งจะอยู่ข้างๆกันตัวนั้น ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง เพิ่นปลูกก่อนนะคะ แล้วก็ต้นเพิ่นก็จะใหญ่กว่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันค่ะ ในแปลงนั้นก็กูดหลายคือกันเด้พี่น้อง ภาพอาจจะสั่นนะคะ เพราะว่าป้าจอยย่าง หรือว่าเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนหรือเปล่า นี่ นี่ค่ะพี่น้องคะ กูดคือกันนะคะ ตัวนี้ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง ก้านจะสีแดง เมื่อกี้ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า ก้านสีขาวนะคะ กูดหลายเด้ ปกติเมื่อ เมื่อสี่ห้าวันที่ผ่านมาป้าจอยได้ถ่ายลงคลิปนะจะบ่กูด ใบก็จะบ่หยิกแบบนี้ ถ้าจะว่าแพ้ยาก็บ่แม่นค่ะพี่น้อง เพราะว่าแปลงนี้เฮา เฮาฉีดยาตั้งแต่ดนนานแล้วนะคะ นี่เบิ่งใบด่างเลยนะคะ ขนาดว่า ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง บ่มักกูด แต่ก็ยังกูดคือเก่ากูดหลายซ้ำพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเบิ่ง แต่ว่าก็มีอยู่ตัวที่เพิ่นบ่กูดเนาะ นี่ กูดหลายอยู่ นี่พอแล้วค่ะ กูดต้นนี้กูด กูดส่วนมากเด้พี่น้อง เอ๊ะ มันเป็นน้ำอันใดน้อ ทางพี่น้องกูดแหน่บ่น้อเนี่ยฟังทางนี้เป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นะคะ กูดคือกัน แต่ว่าก็บางคนเพิ่นจะไถทิ้ง แต่ว่าป้าจอยบ่ไถทิ้งหรอกค่ะพี่น้อง เก็บเล็กผสมน้อยแบบนี้ละ ถึงแม้ว่าจะได้กำไรน้อย ได้ผลผลิตที่น้อย ก็สร้างมันเถาะเนาะ เฮาได้ลงทุนไปแล้วนะคะ เฮาก็หาเอาตัวที่บ่กูด กูดแหน่บ่กูดแหน่ ก็จะมีต้นที่บ่กูดก็มีอยู่ อย่างเช่นต้นนี้นี่ จะบ่กูด แต่ว่าก็มีสามต้น นับไปสามต้น ต้นที่สี่ที่ห้ากูด นับไปอีกสามต้น ต้นที่สี่ต้นที่ห้ากูดแบบนี้ มันก็จะผสมผสานกันไป อย่าว่าแต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า เลยค่ะ แปดหนึ่ง ก็กูดเหมือนกัน กูดหมดเลยค่ะพี่น้องคะนี่ ถ้าเบิ่งผลผลิตเด้อบัดนี้ จะได้ไร่ละสามตันบ่น้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งติละนี่ มันงามงามค่ะพี่น้อง เพราะฝนตกมาใส่ เมื่อสองสามวันที่ผ่านมานี่ฝนตกมาใส่อย่างรุนแรงเลย น้ำฝนทุกมื้อนี่ เฮาคิดว่ามันเป็นพิษต่อพืชนะคะ เฮาปลูกบักแตงบักถั่วจั่งซี้ ดูแลรักษาบ่ได้เลยเด้พี่น้อง บ่ได้ผลผลิตเท่าที่ควรคือสมัยแต่กี้แต่ก่อนเด้ สมัยแต่กี้แต่ก่อนนั่นปลูกบักแตงเก็บได้ตั้งบักดนเป็นเดือนสองเดือน สมัยคุมื้อนี่เก็บแต่ละอาทิตย์เดียวก็วายแล้วนะคะ มันเป็นน้ำฟ้าน้ำฝนบ่ป้าจอยคิดว่า พี่น้องเม่นมาถามเม่นมาคุยกันเด้อจ้ะทางบ้าน พี่น้องกูดคือกันบ่น้อนี่แปลงนี้จะเป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง แปลงนี้จะเป็น ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า แปลงนี้เพิ่นปลูกก่อนอยู่ประมาณสิบห้าวันนะคะ ประมาณสิบห้าวันบัดนี้มันก็เลยใหญ่กว่ากัน ตัวนี้จะ จะโตช้าปกติเรา ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นี่จะโตเร็ว ถ้าเกิดเปรียบเทียบว่ามันปลูกมือเดียวกันนี่ ความเจริญเติบโตจะสู้ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า บ่ได้ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นี่จะใบใหญ่ ก้านใหญ่ ลำต้นก็ใหญ่แต่สั้นนะคะ แต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดเก้า นี่ เอ๊ะ ขออภัยค่ะ แต่ ซี เอ็ม อาร์ แปดหนึ่ง นี่ มันจะสูง แต่ลำต้นจะเรียวนะคะ อ่าโอเคค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ขอลาพี่น้องไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีนะคะ